โรคกระดูกพรุนในผู้ชาย ปัญหาเงียบที่เสี่ยงหักง่ายกว่าเดิม โรคกระดูกพรุนคือโรคที่หลายคนคิดว่าเป็นปัญหาของผู้หญิงเท่านั้น แต่ความจริงแล้วผู้ชายเองก็เสี่ยงกระดูกบางและกระดูกหักแบบไม่รู้ตัวเหมือนกัน แค่เราไม่ค่อยได้พูดถึงเท่านั้นเอง และสิ่งที่น่ากลัวคือเมื่อผู้ชายกระดูกหัก โดยเฉพาะกระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลัง โอกาสฟื้นตัวช้ากว่าผู้หญิงมาก และเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนที่ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลง โรคกระดูกพรุนในผู้ชายเกิดขึ้นได้อย่างไร เพราะอายุที่มากขึ้นทำให้กระดูกสูญเสียความหนาแน่นอย่างเป็นธรรมชาติ การขาดแคลเซียมและวิตามินดีจากอาหาร พฤติกรรมเสี่ยง เช่น ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ขาดการออกกำลังกาย และภาวะฮอร์โมนต่ำเทสโทสเตอโรนที่ส่งผลต่อมวลกระดูก และที่สำคัญก็คือโรคนี้ไม่แสดงอาการจนกระดูกหักไปแล้วถึงจะรู้ตัว สัญญาณเตือนที่ควรสังเกต ปวดหลังเรื้อรังโดยไม่รู้สาเหตุ ความสูงลดลงชัดเจนในช่วงไม่กี่ปี และกระดูกหักง่ายจากการหกล้มเล็กน้อยหรือแรงกระแทกเบาๆ ถ้ามีสัญญาณแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นแค่อาการเมื่อยๆธรรมดานะครับ อาจเป็นสัญญาณว่ากระดูกของคุณเริ่มอ่อนแรงแล้ว วิธีดูแลตัวเองให้ห่างไกลกระดูกพรุน ข้อแรกนะครับ เสริมแคลเซียมและวิตามินดีให้พอ จากแหล่งอาหารง่ายๆ เช่น นม ไข่แดง ปลาเล็กปลาน้อย หรืออาหารเสริมที่มีคุณภาพ สอง ออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เช่นเดินเร็ว วิ่งเหยาะๆ ยกเวทเบาๆ ช่วยกระตุ้นการสร้างกระดูกใหม่นะครับ สาม หลีกเลี่ยงบุหรี่และแอลกอฮอล์ เพราะสองอย่างนี้เร่งการสลายมวลกระดูกเร็วกว่าปกติ สี่ นอนหลับให้ดี ลดเครียด ฮอร์โมนสำคัญต่อการสร้างกระดูกจะฟื้นฟูได้ดีที่สุดช่วงที่เรานอนหลับลึกนะครับ และ ห้า ตรวจเช็คความหนาแน่นของกระดูกอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะถ้าอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป สรุปใจความสำคัญนะครับ โรคกระดูกพรุนในผู้ชายไม่ใช่เรื่องเล็ก และไม่ได้ไกลตัวอย่างที่คิด การดูแลมวลกระดูกตั้งแต่ตอนที่ยังแข็งแรง คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เราเคลื่อนไหวคล่องตัวไปจนแก่ สุขภาพกระดูกดีก็เท่ากับพื้นฐานสำคัญของการมีอิสระในชีวิตนะครับ MDX Club วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ